งุดหงิดว่าแบบไม่ได้ของกินอ่ะอันนั้นคือกังหรือกัส
อันนั้นคือ
อันนั้นเป็นทั้งสองคน
ครับ
ใช่
ไอะอย่างเต้นเต้นยากไหมในเรื่องมีเต้น
ยากยากอยู่แล้ว
ได้ชอบกอด
อ่าส่วนใหญ่เราจะกอดกันแซ่บมาก
มากกว่าเวลาที่เหนื่อยเลย โฟกัสที่หัวไม้มากอยากเล่น
ระวังเข้าปากนะ
งามเขาให้
ๆน่าได้ insert ละ
โอเคงั้นทักทายสวัสดีแฟนๆแนะนำตัวกันหน่อยครับ
หนึ่งสองสาม
สวัสดีครับผมกังนะครับรับบทเป็นกัสครับ
ผมกรณ์นะครับรับบทเป็นบิวในซีรีส์วายเรื่องสงครามผู้จัดการครับ
อ่ะ หนึ่งสองสามก่อนหน้าเมื่อกี้ เราต้องให้คิวกัน
ต้องให้คิวเดี๋ยวไม่พร้อม
ให้คิวกัน
เล่านิดนึงแล้วกันตอนของเราจะมีเรื่องราวประมาณไหน
อืม
โอเคก็อย่างแรกเราจะได้เห็นกัสกับบิวเนี่ยจากตอนคู่จิ้นใหม่เนี่ยเขาเป็นแค่นักแสดงใหม่ใช่ไหมดังนั้นเราก็จะเหมือนเห็นเส้นทางในวงการบันเทิงของเขาว่าหลังจากนั้นน่ะที่เขาเริ่มประสบความสำเร็จอ่ะเขาต้องไปยังไงต่อไปเพราะว่าอย่างปั้นกับน็อตอย่างเงี้ยเราจะเห็นตอนที่เขาดังแล้วแล้วก็มาเล่นซีซั่น2แล้วอย่างงี้ใช่ไหมฮะอันนี้เราก็เหมือนย้อนกลับไปว่านักแสดงที่เขาเริ่มมาตั้งแต่ต้นเนี่ยพอเขาเล่นคู่แรกปุ๊บพอเริ่มดังแล้วเขาจะไต่เต้าไปยังไงต่อไปอันนี้เราก็จะได้เห็น
ครับผม ใช่ครับ อืม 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 อืมครับผม
part นี้ part การเติบโตรวมถึงเราก็จะได้เห็นชีวิตของผู้จัดการกับนักแสดงที่มันมากขึ้นเพราะว่าอย่างในเรื่องคู่จิ้นใหม่เราจะเห็นน้อยมากเห็นแค่ว่ามายืนเกาะกลุ่มกัน4คนแต่ในเรื่องนี้เราก็จะเริ่มเห็นว่าพี่ตูนเนี่ยดูแลบิวเป็นยังไงพี่ปาดูแลกัสเป็นยังไงแล้วแตกต่าง่จากพี่คูณพี่แคนไหมอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ใช่ อืม แล้วก็ ใช ครับผม
ก็จะเห็น part นั้นมากขึ้นรวมถึงเราก็จะได้รู้ประเด็นสักทีว่าเรื่องสงครามผู้จัดการเนี่ยประเด็นอะไรที่มันจะก่อให้เกิดสงครามขึ้นมาได้ก็จะมาลุ้นกันครับ
อ่าเดาไม่ออกเหมือนกันนะ
อะไรอะ
เดาไม่ออก
เดาไม่ออกเหมือนกัน <laughs> ใช่คือ ในตัวเองก็จะรู้สึกว่าเราอะรู้เรื่องหมดแล้วแต่คนอื่นอะตอนนี้เขาเดาไว้ว่ายังไงกันบ้างเราก็ไม่รู้เราก็เลยแบบไม่กล้าพูดอะไรเยอะเท่าไหร่
ใช่เรารู้เยอะไง ถูกต้อง
ต้องแบบระวัง
ที่เขาเดาๆไว้มันมีถูกบ้างปะ
คือเดาๆไว้อะส่วนใหญ่จะตอนนี้จะเป็นเรื่องของประเด็นคู่จิ้นใหม่ก่อนที่เขากำลังเดาว่าแบบสรุปเรื่องราวจะจบยังไงสรุปใครเป็นยังไงสรุปพี่ปั้นตอนจบจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยก็จะมีบางคนที่แบบว่าเอ้ยพี่บิวเนี่ยพี่บิวพี่กันเนี่ยร้ายหรือเปล่าเพราะว่ามันมีซีนที่เหมือนพูดสัมภาษณ์บอกว่าจริงๆพี่ปั้นก็เป็นคนดีนะครับแต่เวลาเขาแบบมีงานซ้อนเนี่ยเขา
อ่าใช่ สัมภาษณ์ อืม
take เดียวผ่านทุกซีนเลย
ใช่ครับ
เราคนก็เริ่มแล้วอะบิวกัสนี่ใสๆแบบน้ำกรดแล้วนะ
คือสาดน้ำกรดใส่เขา
ใช่เราทุกคนจะเข้าใจว่าเราสัตว์น้ำกรดใส่เขาแต่จริงๆเราแบบเราปกป้องพี่ปั้นใช่ไหมครับ
เหมือนเริ่ม อืม
อืม
ใช่
ใช่ไหมเพราะเรารู้สึกว่าแบบพี่
ใช่
ดูสายตา
แล้วก็พ
ใช่จริง
ขอี่ดูสายตานิดนึงค่ะว่าใช่หรือเปล่า
ปั้นเขาก็มีเครื่องทำน้ำแข็งด้วยนะครับแล้วก็
ๆใช่
ตาแข็งนะ
ถ้าจะใช้เนี่ยก็แค่ขออนุญาตเขาก่อนนะครับ
เรา ปกป้องพี่ปั้นจริงๆครับใช่ครับ
เริ่มมีการ spoil
เป็นการ spoil ได้
เอออ่ะแล้วงั้นเล่านิดนึง character แต่ละคนอ่ะมันจะชัดไปทางด้านไหนบ้าง
อ่าอย่างของกัสเนี่ยก็จะมีความคล้ายกันอยู่ครับก็คืออายุ26ปี
อ่ะโอเค
อ่
แล้วก็เป็นนักแสดงมาก่อนทำขนม
อืม
อะไรอย่างเงี้ยครับเป็น feel แบบคุณลุงคุณลุงไม่ใช่คุณลุง
ใช่ใช่ จริงๆจริงๆก็คือมีความคล้ายตัวกังค่อนข้างแต่ก็จะมีบางจุดที่แบบต้องไปมีความแตกต่างนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
คล้าย ใช่อะอย่าง teaser ก็เห็นว่ากัดตัวกัดจะต้องดูดบุหรี่อะไรเงี้ยกังก็ไม่ดูดบุหรี่ก็ต้องไปแบบดูสังเกตมากขึ้นว่าเวลาดูดคือทำยังไงให้ดูเป็นแบบคนดูดอยู่แล้วปกติอย่างเงี้ยครับ
อย่างซีนในคู่จิ้นใหม่ที่แบบว่า ไปเอาน้ำแข็งหลอดอะแล้วแบบว่าพอไม่ได้น้ำแข็งหลอดแล้วดูหงุดหงิดว่าแบบไม่ได้ของกินอะอันนั้นคือกังหรือกัสครับ
อันนั้นเป็นทั้งสองคน
โอเค
<laughs> เพราะว่าโดนห้ามกิน
โดนห้ามกินปุ๊บ react ออกทันที
อ้าว
อยากกิน แล้วผมส่วนของบิวนะครับบิวก็จริงๆค่อนข้างคล้ายกรเหมือนกันนะครับเพราะว่าใน
อ่า
part ที่แบบเราเป็นคนขี้เล่นเป็นคนเฮฮาเป็นคนร่าเริงเป็นคนชอบจอแจคนอื่นอันเนี้ยคล้ายกันมากแต่ก็จะมีความต่างคือตัวอายุของบิวเนี่ยเขาจะยังเด็กกว่าเขายังเพิ่งแบบเหมือนเพิ่งเรียนจบ
อืมอืม อ่า
ก็เพิ่งมาทำงานเลยดังนั้นก็จะต่างกับกรที่ประมาณ 3-4 ปีอะไรอย่างนี้แต่ที่เหลือก็ค่อนข้างคล้ายกันแต่บิวเขาจะมีความที่ passion ในวงการมากๆแบบมากๆซึ่งอันเนี้ยก็เป็นจุดสำคัญในตัวละครนี้เหมือนกัน
อืม
แล้วความยากสุดในการเล่นทั้งสองตัวละครนี้คืออะไร
ของอย่างของพี่กัตยากตรงไหน
ของกัสมันจะยากในบางเหตุการณ์ครับผมบางเหตุการณ์ที่เราแบบไม่เคยไปเจอมาก่อนหรือว่าเคยทำมาก่อนนี้ก็จะยากแต่ว่า
อืม อืม อยากต้องไป research ดีๆอย่างสูบบุหรี่ใช่
มีอย่างอื่นด้วยครับที่พูดไม่ได้
อ่าไปดู
ใช่
อ่ะอย่างเต้นเต้นยากไหมในเรื่องมีเต้น
ยากยากอยู่แล้ว
ในชีวิตจริงก็ยาก
<laughs> ในชีวิตเราไม่ถนัดเต้นจริงๆอ่ะมันเป็นสิ่งที่ มันเรามูฟไม่ได้
มันไม่ไปตามใจเราใช่ไหมร่างกาย
<laughs> แบบในหัวเราไปแล้วแต่แบบร่างกายเราไม่ไป
ซึ่งอันนั้นก็คือไม่ต้องจูนเลยแบบเข้าไป
อืมเป็นตัวเอง
เจอในซีน
ไอ้อย่างของกรตรงไหนยาก
ของผมอย่างตัวบิวเนี่ยในเปิดมาอ่ะก็เล่าแล้วว่าตัวบิวเขาจะมีเป็นโรคเครียดเขาเรียกว่า anxiety แบบจะชอบแกะเล็บเพราะเป็นคนเครียดเวลาจะออกงานหรืออะไรเงี้ยเขาเป็นคนที่ตั้งความหวังแบบต้องทำให้ดีต้องทำออกมาให้ได้ดีอะไรเงี้ยดังนั้นมันก็เลยเกิดภาวะนี้ขึ้นมาซึ่งก็คือภาวะแกะเล็บใช่ครับผมเป็นพฤติกรรมนี้ดังนั้นเราก็ต้องไปทำการบ้านมาว่าคนที่เขาแกะเล็บเนี่ยเขามีความคิดยังไงเวลาที่เขาแกะเล็บแล้วเขาแกะเล็บสถานการณ์ยังไงเวลาแกะคือเขารู้ตัวหรือไม่รู้ตัวอันนี้เราต้องทำการบ้านมาเพราะว่าอยู่ดีเราจะมายกขึ้นมาแกะมันก็ดูค่อนข้างแบบจงใจเกินไปอะไรเงี้ยอันนี้ก็เราก็ต้องไป
อืม ใช่ อืมอืมอืม อืม ใช่ใช่ อ่า
work out กับมันครับ
ตอนนี้เล็บยัง
เล็บอันนี้คือที่ตลกก็คือ
เออ
พอเราทำอ่ะเราทำให้มันเป็น behavior นิดนึงดังนั้นเราจะชอบเผลอเวลาที่เราเครียดจริงๆในชีวิตอ่ะจะมีจังหวะแบบเผลอเกา1
เราเผื่อทำ
2 3ครั้งแล้วเราก็เอ้าแกะเล็บอยู่ต้องหยุดอะไรอย่างเงี้ยมีติดมาบ้างครับผม
วันนี้ร่วมงานกันอีกแล้วเป็นยังไงบ้าง
จริง
ร่วมงานรอบ2ใช่ไหม
ชอบ ใช่เออพอครั้งนี้มันแตกต่างจากครั้งแรกอย่างนี้ไหม
อืม
ต่างไหม
จริงๆก็ จริงๆใน part การทำงานเราค่อนข้างเคลียร์กันมาตั้งแต่ Y Destiny แล้วที่ตอนนั้นเราเคยบอกว่าพอมันเป็นเพื่อนกันเนี่ยมันจะมีบางภาวะที่เราทำงานแล้วแบบมันจะไม่ถูกใจกันอะแบบความเป็นเพื่อนอะ
บางทีบาง อย่างกลางเองคือบางทีกลางรู้สึกว่า ก่อนมาเตือนเราจะรู้สึกว่าแบบอ้าวก็เราก็จะแบบคิดนู่นคิดนี่อะไรเงี้ย
อืม รู้สึกว่าแบบอ้าวเราทำไม่ดีหรอเหมือนเพื่อนมาตอกย้ำแต่คือจริงๆเราก็ไม่ได้อย่างนั้นเราก็เหมือนเคลียร์กันไปแล้วตั้งแต่
ใช่
Y Destiny พอมาเรื่องนี้เราก็เหมือนแบบเข้าใจ
อืม
part นั้นก็จะไม่เกิดขึ้นแล้วกลายเป็นว่าเหมือน part ให้กำลังใจกันมากกว่า <laughs> แบบเวลาที่คือบทเรื่องนี้เอาจริงๆตอนอ่านเราก็รู้สึกแล้วว่าค่อนข้างยากคือต่อให้
อืม
character มันค่อนข้างแบบใกล้เคียงเราแต่สถานการณ์ในที่ ตัวละครไปเจอมันค่อนข้างหนักอะไรเงี้ย
ใช่ใช่
เราก็เลยรู้สึกว่ามันค่อนข้างแบบเหนื่อยมากๆตอนเวิร์กช็อปหรืออะไรเงี้ยก็เป็นภาวะให้กำลังใจกันมากกว่า
จริง
ครับผม
เรามันเป็นสไตล์แบบไหนอะ
ส่วนใหญ่ผมชอบกอด
อ่าส่วนใหญ่เราจะกอดกันเวลาแบบรู้สึกว่า
มากกว่าเวลาที่เหนื่อยหรืออะไรเงี้ยใช่
เริ่มหมดกำลังใจเริ่มเหนื่อยแล้วก็จะแบบมากอดกัน
เออเริ่มท้ออะไรอย่างเงี้ยใช่เติมกำลังใจให้กัน
ดูแล้วรู้เลยเปล่าว่าพอตอนนี้เขา
จริงๆ
รู้นะจริงๆรู้เลย
จริงๆ มันจะค่อนข้างแบบชัดอยู่แล้วว่าเวลาเห็นคนหนึ่งนอยอะไรอย่างเงี้ยอีกคนก็จะแบบเหมือนมันชินไปเลย
จะ พยายามช่วยกันบิวแบบช่วยกันแบบปลอบช่วยกันปลอบ
ใช่ ใช่ครับ
คิดว่าความสนิทสนมมัน up level ขึ้นมาไหมความจากเรื่องแรกมาเรื่อง
อัพอีก
จริงๆ up มากๆเลยเพราะว่ากลายเป็นว่า มันอย่างที่บอกว่าแต่แกพอมันเป็น part เพื่อนมาทำงานอ่ะบางทีมันจะไม่กล้าพูดหรือพอมันพูดมันอาจจะผิดใจกันได้แต่พอมันเคลียร์ไปแล้วอ่ะมันกลายเป็นว่าเราสามารถบอกกันตรงๆว่าเอออันเนี้ยเราอยากเราพูดว่าเราเห็นอย่างนี้นะแล้วคุณเห็นด้วยไหมเราลองมาปรับกันว่าเพื่อให้งานมันดีขึ้นมาอะไรเงี้ยมันเหมือนเป็นการแบบช่วยกันไปช่วยกันมาอุดจุดบอดของแต่ละคนอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่ใช่ใช่ อืม ใช่ครับ
เหมือนพอเปิดแล้วก็คือเปิดเลย
ใช่ซึ่งแบบเรารู้สึกว่าดีมากๆที่มีการเป็น partner เพราะแบบถ้าเป็นคนอื่นเราไม่รู้ว่าเราจะสามารถแบบกล้าขนาดนี้ไหมใช่ครับ
พูดได้ขนาดนี้ไหม
แต่อยากรู้ว่า moment แรกที่แบบเราจะพูดกับเพื่อนอะในสิ่งที่แบบเรารู้สึกว่าเอ้ยอันนี้มันโอ๊ยเอ้ยอยากรู้ตอนนั้นความรู้สึกมันต้องแบบแค่ไหนอะ
เรา เรา เราจะมีช่วงแรกๆจะมีจังหวะแบบ
เออเออเออไปนอน
มึง กูแค่ กูแค่กินนะแบบมึงไม่ต้องทำตามก็ได้มึงไม่ต้องเห็นด้วยก็ได้
อ่ะ อ่ะมา คือหลังๆจะต้องมีแท็กติกอย่างนี้ว่าแบบว่า
<laughs> ใช่แบบ
ต้องพูดอย่างนี้ก่อนให้รู้สึกว่าอ๋อไม่มีอะไรนะแล้วเรา
เออ ไม่ได้แบบไม่ได้ไปจัดเขานะแต่อันนี้คือเราก็ไม่ได้บอกว่าสิ่งที่เขาทำผิดแต่เราแค่อยากลองเสนอแนะในมุมมองของเราว่าถ้าทำแบบนี้จะดีกว่าไหมอะไรอย่างเงี้ยเออใช้เป็นช้อยนี้แทน
อืม อืมอืม อืม อืม
เอาน้ำเข้าลูกเอาน้ำเย็นเข้าลูกไปก่อน
ใช่แบบเวลาพูดเหมือนเห็นภาพตัวเองแบบอันนี้นะกลางอย่างนี้นะ
อืม
เราแล้วเรารู้เลยไหมคะว่ามีเรื่องและแน่นอนอะไรเรารู้เลยไหม
เออ รู้เลย
ใช่เขาก็จะรู้
จะรู้ทุกครั้งที่แบบก่อนเริ่มแบบ อะไรอย่างเงี้ยจะเริ่มรู้แล้วเริ่มดูออกแล้วว่า
ใช่ แล้วบางทีถ้าเขารู้สึกว่าเขาจะรู้สึกแบบเออรู้สึกเหมือนโดนจัดนิดนึงเขาจะบอกว่าเดี๋ยวขอแป๊บนึงตอนนี้เขารู้สึกอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยมันก็เหมือนเป็นการคุยกันตรงๆว่าแบบเออเดี๋ยวมึงค่อยบอกค่อยเตือนกูนะอีกรอบค่อยมาบอกอีกรอบได้ไหมเดี๋ยวตอนนี้แบบยังรู้สึกว่ามันยังสดอยู่อะไรอย่างเงี้ย
อืมอืมอืม ใช
feel นั้นกลายเป็นแบบมันค่อนข้างเคลียร์ใจกันมากๆแบบไม่ต้องมานั่งระแวงแล้วว่าเอ้ยเขาจะโกรธเราไหมอะไรเงี้ยเราก็รู้วิธีเข้าหาเขาเขาก็รู้วิธีเข้าหาเรา
่ อืม
อ่า อยากรู้ว่าแบบการได้มาร่วมกันงานการรู้จักกันอะมันทำให้เราแบบเป็นคนดีขึ้นยังไงอะเหมือนอีกคนหนึ่งอะทำให้เราดีขึ้นยังไงบ้าง
อืม อ่าอุ้ย
อื ม
จริงๆผมว่า part กังคือเขาเป็นคนที่เห็นแบบเขาช่วยเหลือคนอื่นมากๆอะไรเงี้ยบางจุดเราจะรู้สึกว่าเอ้ยเราจะไปยุ่งกับเขาหรือเปล่าอะไรเงี้ยสมมติการแบบถือของเงี้ยกังจะเป็นคนที่วิ่งปรี่เข้าไปเลยว่าแบบช่วยถือของไหมครับอะไรเงี้ยแต่แบบใน part เรารู้สึกว่า อ้ยเราเข้าไปเนี่ยจะทำให้เขายุ่งยากหรือเปล่าเออเราพอเราเห็น
อืม
part นั้นว่าแบบเออจริงๆมันเป็นการช่วยเหลือที่ดีมากๆเราก็เริ่มติดนิสัยเนี่ยเขาไปว่าแบบเวลาเห็นใครลำบากอยู่แล้วเราจะเข้าไปช่วยก่อน
อ่ะเราอธิบายในมุมมองของเราดีกว่าว่าทำไมเราแบบเลือกที่จะแบบวิ่งเข้าไปช่วยเลย
เออ
มันเป็นไปเองอ่ะ
ใช่
มันเป็นไปเองแบบ พอเห็นว่าแบบจะทำอะไรหรือว่ามีใครต้องการความช่วยเหลือเราจะแบบเข้าไปเอง
ปรีเข้าไปเลยอันเนี้ยคือข้อดีมาก
อย่างเมื่ออย่างเมื่อกี้แบบพี่ๆช่างหน้าช่างผมแบบต้องการน้ำแล้วก็
ๆจะปรีเข้าไป
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมไปหาให้เองอะไรอย่างเงี้ยเออมันเป็นไปโดย
อัตโนมัติ
ใช่ใช่ใช่
ใช่ ชอบมากชอบมากชอบที่สุดคือบอกเลยว่าถ้าบ้านใครที่แบบต้องการให้คนไปช่วยเก็บบ้านได้เนี่ยก็คือคนนี้เลยทำให้ทันทีใช่
<laughs> เพราะว่าเก็บตลอด
งั้นมีเรื่องไหนที่เขา take care เราจนเรารู้สึกว่าโหทำให้กันขนาดนี้เลยเหรออะไรอย่างงี้มีปะ
อืม จริงๆจริงๆมันคือผมอะไม่ได้แบบจำเป็นเหตุการณ์พิเศษขนาดนั้นแต่หลายๆอย่างเขาก็ค่อนข้าง take care เราตลอดอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยอย่างแบบ ขับรถอย่างขับรถเวลาถ้าไปทำงานด้วยกันผมจะเป็นคนที่นั่งรถแล้วชอบหลับ
อ่า
เออเขาก็จะบอกว่าแบบก็หลับไปเลยแบบไม่ต้องกลัวว่าจะไม่อยู่เป็นเพื่อนอะไรเงี้ยเขาขับได้เขาจะบอกว่าหลับไปเลยอะไรเงี้ย
อืมอืมอืม ใช่ใช่
อ่ะถ้าเป็น part ละเขาทำให้เรารู้สึกยังไงบ้าง
อืม
<chuckles>
เฮ้ยมันต้องมีนะ
แอบคิดว่าแอบคิดแอบคิด
แอบคิดก่อน
<laughs> จริงจริงๆก่อนแบบเป็นคน คอยแนะนำเราทุกอย่างอยู่แล้วแบบว่าสมมติผมจะต้องทำอะไรเราเวลาเรารู้สึกว่าเราต้องตัดสินใจอะไรที่มันแบบยากอะไรเงี้ยเราก็จะแบบปรึกษากรเลยว่าแบบยังไงยังไงยังไงคือแบบกรก็จะให้คำแนะนำที่แบบดีมาตลอด
เอออันนี้คืออีกเหตุผลที่ผมรู้สึกว่าแบบการที่มีเพื่อนแล้วก็เป็น partner กันในการทำงานด้วยมันรู้สึกดีตรงที่คือคนเราเวลาบางทีมันมี mindset ที่ของแต่ละคนอะไรอย่างเงี้ยดังนั้น
อืม
mindset เราอาจจะแบบไม่ได้ถูกต้องในสังคมขนาดนั้นการที่เรามีเพื่อนที่แบบคอย
ไม่ถูกต้องเสมอ
support เราขนาดเนี้ยเขาจะคอยอุดจุดเนี้ยของเราอะอันเนี้ยที่ผมรู้สึกว่ามันดีมากๆแบบบางทีเขาจะคอยมาบอกว่าเอออันเนี้ยแบบบางทีคนอื่นเขาอาจจะมองว่ามันไม่ดีนะเราก็จะคอยเตือนซึ่งกันและกัน
อืม อืมอืม ใช่ใช่
พอทำตามแล้วมันก็ดีขึ้นใช่ไหมทำให้
ใช่
ใช่ครับเหมือนแบบมีคนสองคนช่วยตัดสินใจนะ
ชีวิตเรา
อืม
ว่าแบบว่าถ้าสิ่งนี้ไม่ดีเราก็เตือนกันอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อ่า เพราะว่าเสน่ห์ของคู่กังกรคืออะไร
เสน่ห์ของกังกรเหรอ
เออ
จริงๆเราก็ไม่ค่อยรู้ว่าเสน่ห์ของพวกเราคืออะไรอะแต่
เอ่ อ
ที่แบบทำให้แฟนๆเขารู้สึกว่าแบบชอบพวกคุณทั้งคู่อะไรอย่างเงี้ยเออว่า
อ๋อ
เสน่ห์ของคู่เราอะการแสดงออกเป็นยังไงบ้าง
ก็คือความเป็นพวกเราเลยมั้งครับใช่
ความเป็นตัวเองเลยอ่ะใช่ชอบเป็นตัวเองเลย
คือเราก็รู้สึกว่า ไม่รู้ว่าแฟนคลับจะรู้สึกไหมแต่เราก็รู้สึกว่าถ้าเราเป็นยังไงเราก็อยากจะเป็นอย่างนั้นไปตลอดไม่ได้แบบอยากจะบอกว่าเออตอนแรกเป็นคนแบบ
ใช่
ดื้อด้านแล้วเสร็จปุ๊บพอผ่านไปเราจะกลายเป็นคนแบบซึมๆอย่างเงี้ยเราก็ไม่อยากให้เขารู้สึกงั้นเราอยากให้เขารู้สึกว่าเออวันนั้นเป็นยังไงเราก็ยังเป็นอย่างนั้นอยู่ในอนาคตอะไรอย่างเงี้ยนี่คือสิ่งที่เราแบบอยากเป็น
ใช่ อืมรู้สึกว่าอยากทำให้ทุกครั้งที่แบบเขามาเจอเราแล้วเขามีความสุขกลับไปและ
อาใช่
เหมือนได้ความสุขได้กำลังใจกลับไปแค่นี้ก็โอเคแล้ว
เออใช่อันเนี้ยคือสิ่งที่เราคุยกันมากๆว่ากังจะชอบมาเล่าว่าอย่างแบบวันเนี้ยเจอแฟนคลับที่เขาเหนื่อยมากแล้วเหมือนพอเขามาแล้วเราพูดให้กำลังใจเขาอะแล้วแฟนคลับก็บอกว่าเออเขารู้สึกว่า
อืม
feel good มากๆในวันนั้นเขาหนักมากๆแต่พอมาเจอพวกเราแล้วแบบเราพูดให้กำลังใจแล้วเขาแบบ happy มากๆเออเราก็รู้สึกว่าดีใจที่ได้ทำสิ่งนั้นกลับไป
อืม ใช่ ใช่ใช่ใช่ ใช่ครับ
เออพูดถึงใน part ของเราที่กำลังจะ on บ้างมีความกดดันไหม
กดดันมากบอกเลยว่ากดดันมาก
<laughs> เพราะว่าเขาเปิดไว้ดีมาก
ใช่คือเรื่องแรกแบบคนก็คือชื่นชอบมากแล้วแล้วแบบ
เขาเปิดไว้ดีมาก ใช่
เออมันเราจริงๆเราก็ค่อนข้างกดดันตั้งแต่ตอนอ่านบทแล้วนะเพราะเรารู้สึกแบบว่าบทมันตื่นเต้นมันสนุกมันท้าทายหลายๆอย่างอะไรเงี้ยแบบ
มันท้าทายมากมันท้าทาย
เราก็รู้สึกว่าน้อยครั้งที่เราจะได้บทดี feel นี้อะไรเงี้ยดังนั้นเราก็อยากจะทำออกมาให้ดีที่สุดครับผมก็ค่อนข้างกดดันแต่ก็
อืมอืมใช่ ใช่ครับ
เราก็ใส่ไปเต็มที่แล้วรอดูผลงานดีกว่า
<laughs> เราทำไปเต็มที่แล้วจริง
ใช่
แต่ละคนมอง part ในอนาคตของตัวเองไว้ยังไงบ้าง
ๆอืม
อืม
part ในอนาคตจริงๆตอนนี้ผมก็มุ่งไปที่นักแสดงอย่างเดียวเลยเพราะว่าตอนนี้เราก็ แบบพยายามปรับปรุงตัวเองอุดรอยรั่วตัวเองว่าตอนนี้ตัวเองแบบด้อยตรงไหนหรือว่าต้องทำพัฒนาอะไรเพิ่มแล้วก็ ไปทำให้เต็มที่
ใช่ครับ
กับตรงนี้เลยอย่างเงี้ยครับ
ของผมก็จริงๆเราก็เหมือนกันตรงที่นักแสดงเพราะว่าผมก็ค่อนข้างแบบเลือกมาแล้วว่าเราอยากทำสิ่งเนี้ย
อืม ต้อง
ดังนั้นเราก็รู้สึกว่าในอนาคตก็คงอยากรับบทที่หลากหลายมากขึ้นมีอะไรเข้ามาแล้วก็อยากจะแบบ challenge ตัวเองขึ้นไปเรื่อยๆแล้วก็สัญญาเหมือนเดิมที่พูดกับแฟนคลับตลอดว่าเราก็จะพัฒนาตัวเองต่อไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยเพื่อตอบแทนกับสิ่งที่เขามอบให้เรามาเหมือนกัน
ใช่ ใช่เลย
ครับ
แต่ละคนมีเหตุผลที่ทำให้แบบมุ่งมาทางนี้ไหมแบบมาเพื่อแบบเป็นนักแสดง
ผมใช่ไหม
อืม
เออ
ตัวผมถ้าเอาจริงๆ
จริงๆถ้าก่อนชอบเลย
ใช่
ก่อนจะชอบมุ่งมาก่อนเลยนะ
คือ ผมอะชอบสายบันเทิงอยู่แล้วชอบแบบดูเดอะสตาร์มาตั้งแต่เด็กอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าเราชอบแต่ตอนเด็กเราจะค่อนข้างคิดว่าตัวเองทำไม่ได้อะไรเงี้ยด้วยความแบบไซส์ตัวอะไรอย่างเงี้ยเพราะแต่ก่อนถ้าเป็นแบบจะมาเล่นละครก็ดูต้องเป็นคนแบบสูงๆหุ่นดีอะไรเงี้ยซึ่งตอนนั้นเราเด็กแบบตัวเล็กมากๆเราคิดว่าเราคงทำไม่ได้แต่พอปัจจุบันมันโอกาสมันมากขึ้นแล้วเราก็ได้มีโอกาสเข้ามาทำเราก็รู้สึกว่าพอทำแล้วมันชอบเราก็เลยแบบโอเคงั้นฉันจะทำในสิ่งที่ฉันชอบ
อืม สูง อืม
อ่า
ก็อยู่ยาวมาถึงตอนนี้ครับ
ไออย่างของกังคือตอนแรกเด็กๆกังจะแบบเป็นคนขี้อายขี้เขินมากแบบ
เออเออ
ถ้าจะต้องแสดงอะไรทุกอย่างคือแบบ
ใช่
หันหน้าหนีก่อนตลอดเราเขินมากแต่พอมีโอกาสได้เริ่มทำแบบเริ่มเข้ามาในวงการเริ่มทำนู่นทำนี่รู้สึกว่า สนุก
ใช่
มันสนุกมันท้าทายแล้วก็แบบ มันก็ทำให้เราแบบมีความกล้าแสดงออกมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
วันนี้เราน่าจะมีความภูมิใจในตัวเองมากกว่านี้บ้างเพราะว่าแต่ละคนก็เหมือนทลายกำแพง
ใช่ใช่เหมือนกำแพงเราก็แบบหายไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
มีความภูมิใจในตัวเองยังไงบ้าง
อะไรนะครับ
แต่ละคนความภูมิใจในตัวเอง
ภูมิใจในตัวเอง
ภูมิใจในตัวเองภูมิใจทุกวัน <laughs> รู้สึกว่าแบบ รู้สึกว่าแบบ ภูมิใจในตัวเองในทุกๆวันเลยรู้สึกว่าแค่เราผ่านมาได้อีกวันหนึ่งแล้วเราก็เป็นสิ่งที่น่าภูมิใจแล้ว แบบ เราเก่งมากแล้วในทุกๆวันอะไรครับก็เลยรู้สึกว่าเราต้องภูมิใจในตัวเอง
จริง อย่างของผมแบบพอเล่นเรื่องพอเล่นแบบปิดกล้องไปอะผมก็รู้สึกว่าเออเราก็เห็นเหมือนมองย้อนกลับไปในวันที่เราเริ่มต้นอย่างเงี้ย
อืม
โอ้โฮเรามาไกลอยู่นะจากวันนั้นที่เราคิดว่า
ใช่ใช่ใช่
เออเราก็คิดว่าเรา เหมือนไม่มีอะไรอะณตอนนั้นน่ะแล้วมันแบบระยะทางเท่านี้เราผ่านอะไรมามากมายแล้วก็มาถึงวันเนี้ยวันปิดกล้องอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าเออมันเห็นค่าสิ่งที่เราแบบพยายามมาตลอดอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่า
อืม อืม
appreciate กับสิ่งนั้นมากๆ
อ่ะพอทำงานด้วยกันมาตลอดเคยคิดภาพว่าวันหนึ่งต้องไม่ได้ทำงานร่วมกันอะไรอย่างเงี้ยไหม
อ่าถ้าต้องแยกใช่ไหมจริงๆ
เออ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 อะไรอย่างเงี้ย
อืม
จริงๆเราก็เคยเหมือนเคยได้ยินคำถามนี้แล้วอะไรอย่างเงี้ย
เอา จริงๆจริงๆถ้าแยกจริงๆไม่ได้รู้สึกว่า ถ้าเพื่อน
มันก็ยังเป็นเพื่อนกันอยู่ดีใช่
มีใช่ใช่แบบถ้ามีโอกาสเข้ามาก็คือ
appreciate เหมือนกันใช่เราก็คุยกันตลอดว่าแบบถ้ากังมีงานก็ดีเพราะว่ากังมีงานกังก็จะไปเลี้ยงข้าวถ้ากรมีงานกรก็จะไปเลี้ยงข้าว
ถูกต้อง
<laughs> ดังนั้นใครก็ได้ที่มีงานเราก็จะเลี้ยงข้าวกันไปเรื่อย
เออจะได้มีคนเลี้ยงข้าว
อาจจะทำงานเหงาๆหน่อยแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปกินข้าวด้วยกัน
ๆใช่ แต่ว่า <laughs> ใช่ ถึงเหงาแต่เราก็จะกลับมาเลี้ยงข้าว
มีคนเลี้ยงข้าว
เออ
อืม
ขอบคุณกันเหรอ
เอาจริงขอบคุณทุกๆอย่างเลยแบบว่าเพราะว่าก่อนเป็นคน
อืม
support กังดีมากจริงๆทั้งแบบ ในทุกๆอย่างเรื่องการตัดสินใจเรื่องมีปัญหาอะไรก่อนก็จะคนแรกเสมออะไรอย่างเงี้ยก็ขอบคุณมากๆครับอุ้ย <laughs> ถึง
จริงๆถ้าขอบคุณเราก็ขอบคุณกันตลอดอยู่แล้วอะไรเงี้ยแต่ก็ยังขอบคุณเสมอที่
อืม
support กันดีขนาดนี้อะไรเงี้ยในจุดที่บางทีเราทำไม่ได้หรือจุดที่บางทีเราแบบลืมมองไปกังก็เป็นคนเข้ามา support ในจุดนั้นให้มันแบบ perfect ที่สุดเท่าที่มันจะเป็นได้แล้วก็ขอบคุณมาตลอด
นะโอเคงั้นฝากซีรีส์หนะคะตอนของเราเอออะไรยังไงมันจะแซ่บมันจะเด็ดมันจะเอออะไรยังไงคะ
ครับ ได้ยังไงก็ฝากสำหรับซีรีส์วอลวายเรื่องสงครามผู้จัดการด้วยนะครับยังไงก็
อืม
on air EP ที่6ซึ่งเป็นตอนแรกของสงครามผู้จัดการ
ครับผม
วันอังคารที่6กันยายนนี้นะครับเวลา5ทุ่มตรงดูฟรีที่เครือข่ายทาง AIS Play ครับแล้วก็จะมี
เวอร์ชัน Director Cut ผมเวลา3 ทุ่มตรงครับ
ใช่ครับซึ่งบอกเลยว่าเรื่องนี้มันจะมีความเป็นแบบสไตล์นักสืบดังนั้นมันจะมีปมให้ทุกคนได้แบบติดตามในทุกวีคแน่นอนรับรองว่าสนุกแซ่บสมใจแล้วก็บันเทิงแน่นอนครับผม
สืบสวนสืบสวน อืม ครับผม
ฝากด้วยนะครับ
นิยามแบบสามคำว่าต้องดูอะไรอย่างเงี้ย
อืม
สามคำต้องดู
สามคำให้กับซีรีส์ตอนผู้จัดการเรา
เอาเป็นว่า
แซ่บมาก
อ่า
อ่ะ <laughs> พูดใหม่พูดใหม่
ๆแซ่บมาก
อ่าขอ inner กว่านี้ค่ะขอ inner กว่านี้
ๆแซ่บมากๆ <laughs> เป็น feel แบบแซ่บแบบพี่โดม
ถ้าแซ่บแบบพี่โดนนั่น ของผมก็
อ้าวก่อนสามคำ
เดือดแน่นอน
อืม
เดือดเดือดระดับไหนคะ
อุ้ย ไปดูกัน
โอเคค่ะ
ขอบคุณนะครับครับ